ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบูมครับ
อ่าโอเค วันนี้บูมจะออกเสียงภาษาอังกฤษหมวดตัว อ
อ๋อ
หมวดที่สองนะครับลูกหมวดสองก็หน้าตาแบบนี้อ่ะนะโอเค พร้อมยังพาสปอร์ตนะลูกนะทีละคำหน้าพาสปอร์ตนะ เป็น
พาสปอร์ต
passport
พาสปอร์ต
เสียงดังหน่อย passport
พาสปอร์ต
ต่อไปลูกป๊อปคอร์นลูกป๊อปคอร์นนะป๊อปคอร์นนะ เป็น
ป๊อปคอร์น
popcorn
ป๊อปคอร์น
ต่อไปลูก accord เป็น
แอปโค
accord
โค
พูดดังหน่อย accord
อะโค
ต่อไปลูกคำว่าคอร์ดเนี่ยตัวนี้คอร์ดเนี่ยมันคอร์ดเล่นกีตาร์เนี่ยดนตรีเป็น
โค
chord นะครับอันนี้ of course เป็น
คอส
course course
โคส
อ่า pork เนื้อหมูลูกเนื้อหมู
โพก
pork
พก
อ่าทำปากแบนหน่อย pork
พก
อ่า short ลูก short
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 อ่าชื่อจอร์จชื่อจอร์จชื่อจอร์จ
George
จอจานด้วย George
George
นะครับ ตอนนี้เป็น order พูด take order เป็น take
Check order
order เพื่อน take order
Check order
อ่าสนุกไหมมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
<laughs>